เรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยนะคะ โอ้โห เมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกับพี่อู๊ดไปแล้วว่าเริ่มต้นยังไง วางแผนยังไง
อืม
การวางเป้าหมายระยะเวลา แผนเกษียณเอ่ย แผนการลงทุน แผนการออม คุยไปแล้วค่ะแต่ว่าโลกของการวางแผนการเงินไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหมพี่อู๊ด
อืมอืม
มีเรื่องของการจัดการความเสี่ยงด้วย
ใช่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 ถูกถูกถูกต้องการคือเราต้องกลับไปที่เป้าหมายถูกไหมเราอยากให้ครอบครัวเราเออเขาไม่ลำบาก
พี่อู๊ดจัดการยังไงอะ อืม
ถูกไหมเราอยากให้ลูกเราเรียนหนังสือจบถูกป่ะการแน่นอนแหละในระหว่างทางมันมีความเสี่ยงนอกจากเรื่องการลงทุนการวางแผนภาษีที่ดีแล้วนี่การคิดว่าความเสี่ยงความเสี่ยงพี่เป็นคนหารายได้ไง
ค่ะ อืม อืม
ให้กับครอบครัวพี่ถูกป่ะ
อืม
งั้นพี่ก็เป็นหลักถูกไหมการถ้าถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่อ่ะ การว่า ครอบครัวพี่เดือดร้อนไหมล่ะ
ใช่ไหมอืมอืมอืม
ความมั่งคั่งพี่ลดลงไหมล่ะถูกไหม นี่เหตุที่จะทำให้พี่มีความมั่งคั่งลดลงหรือครอบครัวพี่อาจจะเดือดร้อนเนี่ยการว่ามีเหตุอะไรบ้างล่ะเช่น
อืม มีเรื่องราวไม่คาดฝัน ไม่คาดฝันในชีวิต
ใช่เช่นเกิดจากการเจ็บป่วยถูกไหมเกิดจากอุบัติเหตุถูกไหมการ
อ่า อ่า ใช่
นี่ไออุบัติเหตุกับเจ็บป่วยการรู้เปล่าสังคมไทยวันนี้ คนเสียชีวิตมากที่สุดด้วยอะไร การว่าโรคอะไรวันนี้อันดับหนึ่ง
มะเร็งความดันหัวใจ
ไม่ใช่มะเร็งมะเร็งอันดับหนึ่งอุบัติเหตุอันดับสอง
อุบัติเหตุ อ่า สอง อ่า
หัวใจกับเส้นเลือดในสมอง
อ๋อ สโตรก
สโตรก
อืม
ใช่ไหมการการคิดว่าถ้ามันเกิดกับเราเราก็ไม่อยากให้มันเกิด
ไม่มีใครอยากนะพี่เนาะพี่เนาะอืม
ตัวงั้นงั้นเราควรจะโอนความเสี่ยงเหล่านี้
อ่า
ออกจากตัวเรา
ผลักออกไป
เราไม่ควรรับความเสี่ยงไว้เองถูกไหมการ
อืม ค่ะ
พี่ก็โอนความเสี่ยงนี้ออกไปให้บริษัทประกันชีวิตบ้างประกันประกันวินาศภัยบ้างเพราะเราต้องโอนเรื่องทรัพย์สินด้วยถูกไหม
ค่ะ อืม อ่า
นะถ้าเราทำอย่างนี้ ถ้าเราจะ อยู่หรือเราไม่อยู่เราจะมีลมหายใจหรือเราไม่มีลมหายใจลูกพี่ยังไงก็ต้องได้เรียนถูกป่ะ
อ่า
ถ้าความคุ้มครองของพี่มันพอเพียงถูกไหม
อืม อืม
ถ้าทำอย่างนี้รู้สึกพี่รู้สึกพี่สบายใจ
อ่า
พี่ก็ทำอ่ะ
อืม
ทำสิ่งเหล่านี้พร้อมพร้อมกับแรงบันดาลใจก็กลับมาเรื่องลูกพี่ถูกป่ะ
อืม อืม
พี่ไม่อยากให้ลูกพี่ไปลำบากเหมือนพี่นะ
อืม
พี่ก็อยากให้ลูกพี่สบายเหมือนกันถูกป่ะ
อืมอืม
มันมันชีวิตมันก็อย่างนี้การถูกไหม
ค่ะ
นี่กลับมาการก็ต้องดูว่าเอ้ย ค่าใช้จ่ายวันนี้การ
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่ใกล้ๆตัว
แพงขึ้นทุกปีอ่ะกันเห็น
เพื่อนเพื่อนพี่คนหนึ่งเพื่อนพี่คนหนึ่งมันไปวิ่งออกกำลังกายกับพี่เมื่อก่อนพี่อ้วนนะการแต่นี้พี่ก็อ้วนนะแต่ก็พยายามจะให้มันลดลงอะนะ
อ่า อืม
ถูกป่ะมันมันวิ่งออกกำลังกายกับพี่อะ
แล้ว
เฮ้ยอยู่ดีมัน
วันใดวันหนึ่งอ่ะ
เจ็บหน้าอก
อ้าว
มันบอกบอก บอกพี่อู๊ดพี่อู๊ดเจ็บหน้าอกมากเลยแล้วก็นอนลงเหมือนใครอ่ะมีเงาอะไรมาทับทับตัว
อืม
จริงๆมันไม่ใช่เงาอะไรหรอก
อืม
คือเส้นเลือดอะไรเขาเรียกว่าตีบมันอุดนะพี่ก็ไม่รู้ภาษาทางแพทย์นะนะ
อืมอืมอืม
ก็ก็พาเขาไปโรงพยาบาล
อืม
ก็ฉีดยาสลายริ่มเลือดนะ
อืมใช่ใช่
ถูกป่ะ การรู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
แปดแสนกว่าบาท อันนี้ ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้
อืม
กันว่าเยอะป่ะ
เยอะ แล้วกันเคยได้ยินอย่างนี้พี่อุ๊ดมะเร็งมะรุมอะไรเนี่ย
เออ
เป็นล้านนะ
เป็นล้าน
หลักล้านนะอืม
จริงๆนะการนะโรงพยาบาลเราเขารักษาเราด้วยยาถูกไหม
อืม
แต่เขาฆ่าเราได้ใบเสร็จถูกไหมตอนสุดท้าย <laughs> เอาถ้าเราไม่โอนความเสี่ยงออกอะการ
ถูก แล้วเราไม่รู้มันจะมาแวะทักทายชีวิตเราเมื่อไหร่
อันนี้ เออ ถูกถ้าถ้าโชคร้ายสุดคือคือคนเราอ่ะมันมีสามสามตายอ่ะนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
คือตายเร็ว
อ่า
ตายเร็วการว่าคนข้างหลังเขาเดือดร้อนป่ะ
เดือดสิ ถ้ายิ่งภาระเยอะ
ตายช้า
ตายช้าเราต้อง
ไม่ตายสักทีเลยคือตัวเราเดือดร้อนไม่มีไม่มี
ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ ถ้าออมไว้ไม่พอ
เออไม่พออีกอันหนึ่งนะคือตายทั้งเป็นถูกป่ะทุกพลภาพ
ไม่ได้ออมไว้เลย หรืออะไรอ๋อหรือทุพพลภาพด้วยเอออืม
เออตอนนี้ ตัวตัวเราก็เดือดร้อนครอบครัวก็เดือดร้อนโอนความเสี่ยงออกไปดีกว่า
อืม
นะครับนี่ก็ฝากฝากการฝากท่านท่านผู้ชมทางบ้านนะครับบางทีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ค่ะ อืมอืม
นะครับอย่างเงี้ยถ้าเราจัดการเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะการนะผสมผสานกับการลงทุนที่ดีนะเราก็เราก็ปิดความเสี่ยงเท่าที่เราปิดได้
ค่ะ อืม อืม
เราไม่สามารถปิดได้ทั้งหมดหรอกแต่ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
อืม เท่าที่มีกำลังการเคยเห็นงี้พี่วุฒิพ่อแม่บางคนน่ะเขาไม่ได้ทำสองขา
เท่าที่กำลัง อืม
เขาออมเงินลงทุนให้ลูกฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ทำประกัน
อืม อืม
ปรากฏพ่อเกิดกระทันหันไป
อะไรไง
ก็ไอ้เงินก้อนนี้ก็คิดว่าพอแต่ไม่พอ
มันไม่พอหรอกพอที่ไหนเลี้ยงเลี้ยงลูกคนหนึ่งอะการว่าใช้เงินเยอะมากกว่าจะเป็นการเนี่ย
อืม
เยอะนะ
การเคยคุยกับนักวางแผนการเงินคนหนึ่งเขาบอกว่า ไม่ต่ำกว่าประมาณห้าล้าน จนจบแบบอันนี้นะ
แน่นอน เออถ้ามัน
อันนี้จบแบบไม่ได้สูงส่งแบบในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้ามัน ใช่ใช่ใช่ โอ้โหลำบากพ่อแม่พี่พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะพ่อแม่จะสู้สู้เพื่อลูกการเชื่อป่ะ
อืม อืม
การคิดว่าตอนตอนโรงรับจำนำการเห็นไหมแน่นที่สุดช่วงไหน
อืม เปิดเทอม
เออก็มีคุณพ่อคุณแม่นะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเขาเรียนถูกไหมงั้น
อืม
การวางแผนอะไรก็แล้วแต่ที่การพูดนะถูกคือต้องมีแรงบันดาลใจไงนี่ก็เป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจไงเขาทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ลูกเขาเรียนถูกไหมการ
อื ม อืม ค่ะ อืม
พี่ถึงกลับมาว่าเฮ้ยโอนความเสี่ยงออกไปเถอะ
เนาะอืม
อย่าไปรับความเสี่ยงเองนะไม่จำเป็นต้องมีลูกก็ได้หรือไม่มีลูกก็ได้ก็โอนไปเถอะ
อืมค่ะ มันอาจจะอย่างนี้ป่ะพี่อุ๊ดเริ่มต้นจากต้องปรับทัศนคติว่าประกันไม่ใช่ภาระ เพราะการรู้สึกว่าหลายคนยังคิดอย่างนั้น
ใช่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 อย่างอย่างอย่างสมมุติว่าเบี้ยเบี้ยเบี้ยประกันล้านหนึ่งอะนะการพี่ว่า
อืม
ทุนประกันล้านหนึ่งเบี้ยตกประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่พันบาทเราซื้อแบบไม่ต้องมีเงินคืนไง
อืม อืม
ซื้อแบบความคุ้มครองอย่างเดียว
อ่า
ถ้าส่วนส่วนที่เงินคืนอย่าไปเอาเราก็ไปลงทุนซะถูกไหมเราก็แยกเป็น part เป็น
ค่ะ อืมอืม
part ไป
อืมอืม
ซื้อเรื่องความคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงซื้อเรื่องความคุ้มครองสุขภาพมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ค่ะ อืม
คือคือคือพี่แนะนำ
อ้าวนี่การยังคิดว่าแพงกว่านี้นะ
ไม่ไม่แพง
พอพี่บอกพี่พี่พี่บอกว่าทุนประกันล้านหนึ่งกันยังคิดว่าต้องหลักหมื่น
คือคือเราเราเรา ไม่หรอกเราเราต้องดูแบบไงถูกไหม
อืม
เราเราบางทีวัตถุประสงค์เราไม่ใช่ซื้อแบบการออมเราต้องการซื้อแบบความคุ้มครองก็ซื้อไปที่ความคุ้มครองบางคนบอกว่าเป็นเบี้ยทิ้ง
อืม อืม อืม
ไม่เกิดอะไรดีแล้วถูกไหมเหมือนกับรถยนต์น่ะถูกไหม
อ่า อืม อืมใช่
ช่างมันเถอะ
ค่ะ อ้าว
นะครับ
จัดการความเสี่ยงเป็นอีก part หนึ่งของการวางแผนการเงิน แต่ว่าพี่อู๊ดเนี่ยเจอคนเยอะ
อืม อืม
เวลาลงพื้นที่
ลงสนามจริง
เจอลูกค้าไปต่างจังหวัดปัญหาการเงินของคนคืออะไรคะ
โอ้ ปัญหาการเงินมันเริ่มอย่างนี้พี่ว่าคนชีวิตคนนะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ค่อยสนใจว่าเป้าหมายชีวิตข้างหน้ายาวๆคืออะไรหรอกอันนี้เราพูดความจริงกันนะการนะคนเราอ่ะส่วนใหญ่เขาปัญหาเฉพาะหน้ามันเยอะไง
อืมอืม ค่ะ อืม
คนไม่ได้ตระหนัก อันนี้พูดความจริงกันว่าเฮ้ยต้องวางแผนเกษียณนะ
อืม ค่ะ อืม
เฮ้ยต้องวางแผนเรื่องความคุ้มครองนะ
ค่ะ
เฮ้ยต้องวางแผนเพื่อลูกเรานะการศึกษาเฮ้ยต้องวางแผนลงทุนนะวางแผนภาษีวางแผนมรดกนะ
อืม อืม อืม
คนคนไม่ได้คิดขนาดนั้น
กล่าวสรุปคือไม่ได้เริ่มต้นวางแผนการเงิน
ถูกถูกคือคือต้องการต้องทำให้คนตระหนักก่อนคนมาหาพี่วางแผนเกษียณตอนอายุเท่าไหร่หรือเปล่าการ
อืม ห้าสิบ
ห้าสิบเก้า
เมื่อวานการรับสายหนึ่ง
เออ
พี่ พี่จะเกษียณ อ่า ปีหน้าแล้ว พี่ห้าสิบห้า พี่ยังมีเงินไม่ถึงล้าน
เออ มันมันมันไม่ทันไง
ตายแล้วว่ะอืม
มันไม่ทันไงทีนี้หน้าหน้าที่พี่ก็คือพี่ออกไปเป็นวิทยากร
อืม
พี่ก็พูดพูดให้คนรุ่นใหม่ฟัง
อืม
เพราะเขายังมีเวลา
ค่ะ
ในการสร้าง wealth เขาเรียกว่า wealth wealth accumulation เขาเขายังมีมี
อ่า
timing ที่ที่มันยาวแล้ว speed คือคือคนคนคนรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยการพี่อยากให้เขาลงทุนนะการลงทุนคือยอมยอมเสี่ยง
อ่า อืม ค่ะ
ยอมเสี่ยงล้มเขายังลุกได้แต่อายุเข้าพี่เนี่ยพี่ล้มแล้วลุกไม่ได้ถูกไหม
อืม อืม
มันมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าวันนี้เราเราให้เขาตระหนักก่อน พอตระหนักเขาก็เห็นปัญหา
อืม
เราเราบังคับความคิดคนไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
คนจะทำก็ต่อเมื่อเขาเขาเขารู้ว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาเรื่องการวางแผนการเงินถูกไหมอันนี้ข้อแรกที่พี่เจอคือ
อืม อ่า อืม
คือเขายังมองไม่เห็นข้างหน้าหรือถ้าเห็นเขาก็ยังไม่ได้ลงมือทำเพราะเขาไม่ตระหนัก
อืม อืม อืม
จนกระทั่งเขา เขามีภาระหนี้สินล้นพ้นตัว
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปภาระหนี้สินทำยังไงให้คนรู้สึกตระหนักอ่ะพี่
เขาต้องเจอปัญหาไงการ
อันนี้ยากที่สุด อืม
เขาต้องเจอพี่ส่วนใหญ่เขาเขาจะเจอปัญหาก่อน
ต้องเจอก่อน
ต้องเจอก่อนค่อยๆเปลี่ยนความคิด เช่นเช่นเช่นคนคนวัยหนุ่มสาวเนี่ยมีปัญหาหนักอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่อง
อืม นี่ปะ
หนี้ หนี้ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเท่าไหร่
เพราะการเวลาสัมภาษณ์คนที่ทำงานใหม่ๆอ่ะ มักจะแบบ โอ้ย โอ้ย ฉันได้เงินเดือนเดือนเดือนแรก
ใช่
ฉันอยากมีไลฟ์สไตล์เก๋ๆสร้างไลฟ์สไตล์เก๋ๆโอ้โห
เอ่อ เพราะอะไรล่ะการ
จ่ายจ่ายใหญ่เลย
เพราะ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 เราอยู่ในในในสังคมที่เรียกว่าวัตถุนิยมถูกไหม
เออ
คนก็ตามกันบางคนก็ต้องใช้มือถืออะไรยี่ห้อดีๆถูกป่ะ
อืม อ่าสมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่น
ทุกทุกอย่างนะ เรียนพ่อแม่ส่งเรียนเดือนละสองหมื่นถูกไหม
อืม
มาทำงานได้เดือนละหมื่นห้าถูกป่ะ
อืมอืม
มันห่างกันตั้งห้าพันถูกป่ะคำคำถามคือวันนี้ถ้าเราไม่ช่วยช่วยช่วยเด็กช่วยคนรุ่นใหม่เราไม่พูดเรื่องราวเหล่านี้
อืม อืม
งั้นเราต้องพูดให้เขาเห็นภาพ
อืม
เด็กบางคนน่ะยอมเป็นหนี้นะการถูกป่ะยอมเป็นหนี้เพื่อถามว่าเขารู้ไหมว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขารู้กันแต่มันสู้วัตถุ
อืม สู้กระแส
กระแสนิยมไม่ได้
อืม
งั้นเขาก็ต้องช่วยกันต้องช่วยพูด
เนาะจริง อืมอืม
นะครับจนกระทั่งเขา เขาเป็นหนี้มากๆถูก ฟ้องถูกอะไรอ่ะเขาเริ่มหันมาแต่อย่าให้ถึงตรงนี้เลยเกิดถูกไหม
อืม อืม อืมอืมใช่
ถูกไหมครับอันนี้ผมพี่พี่เจอปัญหานะที่
อืม
อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ที่พี่เจอ มากๆนะ
อืม
เราเราบอกว่าเฮ้ยเรื่องต้องเริ่มต้นจากการวางแผนการเงินคือเราต้องมีข้อมูลเราเป็นนักวางแผนการเงินถูกไหมการเราบอกเฮ้ยเรื่องรายรับรายรับรายจ่ายนะการคิดว่าในสังคมไทยมีใครทำรายรับรายจ่าย
อ่าอ่า อืม
ไม่
ก็พูดกันไป
มันก็พูดกันไปถูกป่ะ
ใช่ไหม <laughs> เราท่องได้เลยนะจดกันจนต้องทำ Money Diary อะไรอย่างเงี้ย
เออออมก่อน
ออมก่อนรวยกว่า
รวยรวย เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกไหมทุกคนทุกคนแต่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นความในความเป็นจริงในในในภาคสนามที่พี่เจอไม่มีคนทำรายรับรายจ่ายหรอก
อืม อืม อืม
งั้นหน้าที่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยรายรับรายจ่ายมันมีประโยชน์อะไรก่อนชี้เขาให้เห็นประโยชน์ก่อน
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วคนจะรวยถูกประการ
ถูก
อย่างน้อยมันก็ดูรายได้
อืม
ฝั่งรายได้ดูที่ว่ารายได้เข้ามาทางเดียวหรือเปล่าหรือดูรายได้เขาสองทาง
อืม การว่ามันทำให้รู้เท่าทันสถานการณ์ทางการเงินของเราอืม
ถูกถูกถูกอย่างน้อยอย่างน้อยด้านขวาคือค่าใช้จ่ายเขาก็รู้ว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายบางตัวมันโป่งนะ
อืม
เออปีหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศสองครั้งลดเหลือครั้งหนึ่งได้ไหมเพื่อให้เหลือเงินออมก่อนการ
อืม อืม
งั้นหน้าที่พี่คือทำให้เขาเหลือเงินออมก่อนแล้วทำยังไงให้เงินออมมันมีมูลค่าและคุณค่ามากที่สุดผ่านกระบวนการการวางแผนการเงินที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรก
อืม อืม อ่าค่ะอืมโอ้ก็
นะครับ พี่
ล้ำลึกนะหลาย
ล้ำลึกไหม
มากก็คือมันเริ่มจาก
ที่พี่พูดอย่างนี้พี่พี่ไปลงไปทำไงเราทำงานจริงสุดท้ายการพี่อยากฝากฝาก
อื ม
คำกรของลัทธิเต๋านะนะพี่ไปศึกษาลัทธิเต๋ามาท่านท่านกล่าวไว้ดีนะ
อืม
เขาเขาบอกว่าไม่มีความผิดพลาดใดการยิ่งใหญ่ไปกว่าตัณหาทยานอยาก
ตัณหาทะยานอยาก
เออมีความผิดพลาดเยอะนะแล้วก็ไม่มีภัยพิบัติใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการไม่รู้จักพอการเชื่อไหม
อืม
เนาะแล้วไม่มีเออไม่มีหายนะใดยิ่งใหญ่ไปกว่าความโลภ
น่ากลัวกว่าสึนามิอีกเนาะ อืมจริง
นั้นความสมดุลเนื่องจากการพอเป็นความสมดุลที่นิรันดร์การ ถ้าคนเรารู้จักพอ
เอาประโยคสุดท้ายอีกทีพี่
ความสมดุลเนื่องจากการพอเป็นความสมดุลที่นิรันดร์
อ่า อืม
นะงั้นจุดของการวางแผนการเงินที่ดีที่สุดคือต้องรู้จักคำว่าพอ พออยู่พอกินพอใช้พอมีสวัสดิการในการรักษาพยาบาลี
พอด พอเพียงอืม
พอดีพอเพียง ไม่งั้นไอ้จุดที่เราจะหาเงินมันกว้างไป
อืม
มันจะทำให้เรา โหมในเรื่องของความเสี่ยงทำให้เกิดความโลภไง
อืม
งั้นมันต้องหาจุดจุดนั้นคือจุดสมดุลของชีวิตเรานั่นเอง
อืม อื
เนาะ
มโอ้โห วันนี้ล้ำลึกมากตบท้ายนี่ล้ำลึกมากเลยนะเอาวันนี้
แล้วเอา แล้วคราวหน้าจะเชิญพี่มาออกใหม่ป่ะเนี่ย
ใคร อ่ะมาได้อีก
มาบ่อยๆนะ
<laughs> ใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นนี่นะคะวันนี้เริ่มจากพี่อู๊ดนี่มีแรงบันดาลใจก่อนใช่ไหมคะเอาลงมือวางแผนมีเป้าหมายต่างๆนานาวันนี้ได้ความรู้มากมายค่ะขอบคุณพี่อู๊ดมากค่ะ
ถูกถูกถูกสำคัญ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ประเด็นคือเราต้องรู้ว่าเงินที่ห้าตอนที่อายุห้าสิบห้าพี่ต้องมีเท่าไหร่ถูกป่ะ
อ่าอืม
ซื้อเรื่องความคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงซื้อเรื่องความคุ้มครองสุขภาพมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ค่ะ
บางทีวัตถุประสงค์เราไม่ใช่ซื้อแบบการออมเราต้องการซื้อแบบความคุ้มครองก็ซื้อไปที่ความคุ้มครอง
อืม อืม
บางคนบอกว่าเป็นเบี้ยทิ้ง ไม่เกิดอะไรดีแล้วถูกไหมเหมือนกับรถยนต์นะถูกไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วคนจะรวยถูกประการ
ถูก
อย่างน้อยมันก็ดูรายได้
อืม
ความสมดุลเนื่องจากการพอเป็นความสมดุลที่นิรันดร์
อ่า